มันบอกว่าเนาะ
มันบ่ได้เขียนฮัก ถ้าไปบ่ได้ว่า เลือดใช้ผ้าได้เดินบ่รอดไปวัด ตรวจโทรมาไปเอาออกมานี่
บ่ได้ไปมัน ฮะ <laughs> เขาว่าสิเอาหมักเวอร์ให้บ่เฮ็ด อย่าพาไปเด้อ หึ มาว่านนี่ตอนแรงลงไปเอาหมักเวอร์ มาแต่บ้านผัว นะครับ เคยกินอยู่บ้าง ต้มกินกับแจ่วเปียกแจ่วพูดไปแล้ว อ้าว
ອາໂລ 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 ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ອາໂລ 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 ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ອາໂລ ອາໂລ ກະສຸກສະບາຍດີບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານຂອງພວກເຮົາ ກະຖືວ່າເນາະ ໃນຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ ທາງທີມງານອ້າຍນ້ອງປ້ອງກັນຂອງພວກເຮົາ ก็จะได้ลงแล้วเนาะ ลงเก็บเขาว่าซั่นซะ ลงเก็บเขา20 กิโลเนาะ ก็เป็นได้ประกาศมาแล้วในเมื่อก่อนเนาะ ก็ในมื้อนี้ก็ถือว่าได้ เว้าตื่มอีกเนาะย่านบางคนก็อาจสิหลงสิลืม ก็สิได้ปฏิบัติแต่มื้อนี้เป็นต้นไปหั้นแหละเนาะ เขา20 โล เพิ่นก็จะได้เริ่มตั้งแต่หน่วย1หน่วย2ไปพุ่นแล้วเนาะจนครบรอบว่าซั่นซะ ก็ถือว่าเขา20 โลเฉพาะในปีนี้เนาะเพิ่นก็สิได้ถ้าหากผู้ใดหากเสียเป็นเงิน เพิ่นก็คิดใส่แต่ว่าโลหนึ่ง5,000ก็ลดท้องตลาดเนาะโล5,000กับ20 โลก็สิตกอยู่ในระหว่าง100,000เนาะ คันผู้ใดเสียเป็นเงินนะคันผู้ใดเสียเป็นเขาก็แม่น20 กิโลคือเก่า จังซั่นจากประชาสัมพันธ์ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของพวกเขานี้ ให้กาเกียมมาแล้วเนาะแต่ละหลังคาเฮือนเกียมเขา20 โลหรือว่าบ่อยากเสียเขา ก็เสียเป็นเงิน100,000 กีบเนาะ ผู้ใดหากมีเวียกมี งานครอบครัวอยากเสียไว้ก็อยากเสียเป็นเงินและปีนี้ก็มาเสียทางของการเท่าที่ก็ได้เนาะสะพาะเงิน100,000 กีบ ผู้ใดอยาก เสียเป็นเงินเนาะคันผู้ใดอยากเสียเป็นเขาก็20 โลคือเก่า เพิ่นก็สิได้เริ่มแต่มื้อนี้เนาะปฏิบัติแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ทางหน่วยป้องกันของเฮาก็สิได้ ลงป้องกันเวรยามเลยเนาะเพราะว่าเนื่องใส่ วันศาสตร์ที่2 ธันวาคมของพวกเฮานี่ก็ใกล้ วนเวียนมาถึงแล้ว หลังจากนั้นก็ต่อไปบุญ กองทัพแน่เนาะก็จะได้ป้องกันเวรยามไปเลยเนาะนับแต่มื้อนี้แหละ เก็บข้าวเก็บน้ำเลย เพื่อบ่ให้เสียเวลาในการป้องกันเวรยามเนาะ จังซั่นอยากให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องของเฮากาเกียมนั่นแหละเนาะผู้ใดสิเกียมเป็นข้าวก็ได้เนาะหรือว่าสิเกียมเป็นเงินก็ได้เนาะ คันเป็นเงินก็ลดท้องตลาดเนาะเพราะว่าท้องตลาดของเฮาในสอบปีนี้ก็ถือว่า6,000 กว่าเนาะ เฉพาะโลนึงมัน6,000 กว่าเลยเด้อและทางไอ้น้องของเฮานี่ไล่เพียงแต่5,000เอา5,000เท่านั้นเนาะต่อ1 โล ถือว่า20 โลก็ตกอยู่ใน100,000จังซั่นจะให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องของเฮากาเกียมเนาะ ผู้อยู่เรือนอยู่ซ่านก็ กาเกียมเข้าไว้เนาะเพราะว่าทางไอ้น้องของเฮาก็สิได้เริ่มปฏิบัติแต่หน่วยหนึ่ง นับแต่หน่วย1หน่วย2หน่วย3ขึ้นไปจนครบรอบ17หน่วยพุ่นแล้วเนาะบ้านเฮานี่ก็ได้ จังซั่นอยากประชาสัมพันธ์คือนั่นแหละเนาะให้กาเกียมเด้อบรรดาไอ้น้องพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาก็ได้เนาะ
ແລ້ວເຈົ້າຜູ້ຊາຍງາມບ້ານເພິ່ນ ບັງເອີນໄດ້ພໍສາຍຕາຈ້ອງປາຕາ ເຈົ້າຢູ່ບ້ານເຂດຖິ່ນແດນໃດ ເຈົ້າຢູ່ບ້ານເຂດຖິ່ນແດນໃດ ຈັ່ງວ່າເປັນຕາແພງຢາກເຮັດແນວເດອາຍ ໃຈນາງຮ້ອງຢາກເປັນແຟນກໍໄດ້ ໃຈນາງຮ້ອງຢາກເປັນແຟນກໍໄດ້ ຄັນບຸນຫຼາຍໄດ້ເປັນຄູ່ເຈົ້າ ໃຫ້ຫອມແກ້ມສູ່ຄືນ ຕື່ນມາເຊົ້າໃຫ້ອ້າຍລຸກມາຫອມ ມາແຕ່ງງານຍາມໃດໃຫ້ຟ້າວຫອມເດີເຈົ້າ. ໄດ້ຍິນຫຼາຍຄົນເວົ້າວ່າ ໄດ້ຍິນຫຼາຍຄົນເວົ້າວ່າ ບັງອອກຢູ່ນາແກ້ມນ້ອງມັນດີ ແກ້ມນ້ອງເພິ່ນແກ້ມສີລີ ແກ້ມນ້ອງເພິ່ນແກ້ມສີລີ ແກ້ມແບບນີ້ແກ້ມໝານເງິນໝານຄຳ ແກ້ມແບບນີ້ແກ້ມໝານເງິນໝານຄຳ ໄດ້ເມຍງາມຕ້ອງຫາເງິນເກັ່ງ ໄດ້ເມຍງາມຕ້ອງຫາເງິນເກັ່ງ ແກ້ມແກ້ມແມ່ແບ່ງໃຫ້ຫອມເອົາ ເອົາ ງານໜັກໃຫ້ອ້າຍສູ້ບໍ່ເຊົາ ງານໜັກໃຫ້ອ້າຍສູ້ບໍ່ເຊົາ ຊິເຮັດເລື່ອງເຂົາໃຫ້ອ້າຍສູ້ບໍ່ຖອຍ ນ້ອງຄອຍໃສ່ມາຫອມແກ້ມ ນ້ອງຄອຍໃສ່ມາຫອມແກ້ມ ໃຫ້ອ້າຍແນມແລ້ວພັນລະຍາ ແກ້ມຜົວບໍ່ໃຫ້ຜົວນອກໃຈ ແກ້ມຜົວບໍ່ໃຫ້ຜົວນອກໃຈ ສ່ວນແກ້ມເພິ່ນໃຫ້ຜົວໄປຫາ ເຂົາຈຶ່ງເອີ້ນແກ້ມໝານເງິນຄືວ່າ ເຂົາຈຶ່ງເອີ້ນແກ້ມໝານເງິນຄືວ່າ ຈຶ່ງຢາກຮູ້ຖ້າອ້າຍມາຂໍນ້ອງແຕ່ງງານ ແຕ່ງງານແລ້ວຮັບໄດ້ບໍ່ຕາຫວານ ແຕ່ງງານແລ້ວຮັບໄດ້ບໍ່ຕາຫວານ ຂໍສາວສອງເລ່ນທາງ ເຈົ້າຮັບໄວ້ບໍ່ນໍອ້າຍ ເຈົ້າຮັບໄວ້ບໍ່ນໍອ້າຍ. ໄດ້ຍິນຫຼາຍຄົນເວົ້າວ່າ ໄດ້ຍິນຫຼາຍຄົນເວົ້າວ່າ ບັງອອກຢູ່ນາແກ້ມນ້ອງມັນດີ ແກ້ມນ້ອງເພິ່ນແກ້ມສີລີ ແກ້ມນ້ອງເພິ່ນແກ້ມສີລີ ແກ້ມແບບນີ້ແກ້ມໝານເງິນໝານຄຳ ແກ້ມແບບນີ້ແກ້ມໝານເງິນໝານຄຳ ໄດ້ເມຍງາມຕ້ອງຫາເງິນເກັ່ງ ໄດ້ເມຍງາມຕ້ອງຫາເງິນເກັ່ງ ແກ້ມແກ້ມແມ່ແບ່ງໃຫ້ຫອມເອົາ ເອົາ ງານໜັກໃຫ້ອ້າຍສູ້ບໍ່ເຊົາ ງານໜັກໃຫ້ອ້າຍສູ້ບໍ່ເຊົາ ຊິເຮັດເລື່ອງເຂົາໃຫ້ອ້າຍສູ້ບໍ່ຖອຍ ນ້ອງຄອຍ.